เห็นเขาพูดกันว่า คนภาคใต้ ไม่เข็ดไม่หลาบเหรอ เห็นเลือกพรรคสีฟ้า เลือกแต่พรรคการเมืองเดิมๆ อยู่มาตั้งหลายปีแล้ว บางคนก็บอก เลือกไปก็ไม่ได้พัฒนา อะไรอะไรก็เหมือนเดิม พูดไปเยอะแยะมากมาย คือจริงๆแล้วอ่ะ สิบสี่จังหวัดภาคใต้อ่ะ ไล่ตั้งแต่ชุมพรลงไปอ่ะ ภาคใต้อ่ะมันเป็นประเทศที่ว่าภูมิประเทศที่ว่าอุดมสมบูรณ์ กว่าภาคอื่นหลายจังหวัดในประเทศไทยมั้ง มีสวนยาง สวนปาล์ม ทุเรียน ธรรมชาติ สวนผลไม้ สถานที่ท่องเที่ยว เยอะแยะไปหมด มี มีฤดูฝน ฤดูร้อน ร้อนก็ไม่ได้ร้อนเหมือนกรุงเทพนะ มันธรรมชาติมันเยอะ เออ มีธรรมชาติร่มรื่นเยอะแยะมากมาย แล้ว โดยมากเขาก็ปลูกยาง ปลูกปาล์ม เออ ให้ถามว่า ราคามันอาจจะถูกก็จริง แต่ถามว่าน้ำหนักมันอะ ถ้าไปเทียบกับผลผลิตทางภาคอื่นอะ ปาล์มทลายหนึ่งทลายกับ ข้าวสารหนึ่งกิโลอ่ะ เออ อันไหนผลผลิตมันเยอะกว่ากันอ่ะ อืม ยางหนึ่งครกหรือว่าหนึ่งจอกอ่ะ ต่อข้าวสารอ่ะ ยางหนึ่งกิโล ปาล์มน้ำมันหนึ่งกิโลกับข้าวสารหนึ่งกิโลอ่ะ อันไหนมันเยอะกว่ากัน อันไหนมันหนักกว่ากัน อันไหนมันได้ราคากว่ากัน ตัวเฉลี่ยไปแล้วอ่ะ บางคนเขาก็ไม่เดือดร้อนนะ เขาก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ คนก็มีที่มีทางมีที่อยู่อาศัยมีแบบ ที่ทางทำมาหากินมีอาชีพทำมาหากิน เออ เขาก็ไม่เดือดร้อน เขาก็พอใจที่อยู่ เออ แต่ถ้าเหมือนคนที่อื่นไปมองก็เออ อะไรก็ไม่พัฒนา ขนาดถนนเราที่เราอยู่มาตั้งแต่ ถนนที่เราเดินเมื่อก่อนตั้งแต่อนุบาลอะไปโรงเรียนอะ ถนนอะเป็นทางป่าที่ว่า แค่คนเดินได้เมื่อก่อนอะ เออ เป็นทางป่าช่องทางพอคนเดินไปได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เป็นทางรถยนต์วิ่งได้รถกระบะวิ่งได้รถใหญ่วิ่งเข้าได้แล้ว แต่มันก็เป็นลูกรังเหมือนเดิม เป็นลูกรังเหมือนเดิมยังไม่ได้ลาดยางไม่ได้ลาดอะไรไม่ได้ลาดคอนกรีตอะไรสักอย่าง อืม ผู้นำเป็นตั้งแต่ ผู้ใหญ่เป็นกำนันจนบางคนลงเล่นระดับ ได้เป็นนายกได้เป็น ระดับจังหวัดไปแล้ว ถนนหนทางก็เหมือนเดิมแต่ผู้นำรวยทุกคน อืม ถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลย บางบางที่ไฟฟ้าก็ไม่มีประปาก็ไม่ถึง แต่คนก็ยังเลือกกันอ่ะชาวบ้านเขาก็อยู่ยังอยู่กันได้เขาก็ไม่เดือดร้อนอ่ะ ชาวบ้านเขามีอาชีพอยู่แล้วมีอาชีพหลักเขาร่ำรวยอยู่แล้ว ที่บอกว่าภูเก็ตเออก็เปลี่ยนภูเก็ตมันเป็นเกาะ ภูเก็ตโดยมากแค่แค่ ปลูกยาง ปาล์มปะปายปลูกสับปะรด อืม ที่เหลือก็เป็นท่องเที่ยวเป็นเกาะเป็นโรงแรม คนจังหวัดอื่นก็ คนจังหวัดอื่นก็ไหลไปภูเก็ต ภาคใต้จังหวัดอื่นคนที่อื่นน่ะ ก็ไหลลงไปภูเก็ตไปทำงานโรงแรมมั่งไปทำอะไรมั่ง อืม เขาก็ มีความคิดเออไปอีกทางนึง แต่บางทีไปว่า คนใต้โง่อย่างงู้อย่างนี้ คนใต้ไม่เข็ดไม่หลาบเลือกพรรคไหนก็พรรคนั้นตลอด คือคนเขาพอใจที่จะอยู่อ่ะ เขามีความคิดของเขาอ่ะ เขาไปใช้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเขาอ่ะ เออ คุณจะไปเดือดร้อนแทนเขาทำไม เอาตัวเองให้รอด ถึงใครจะเป็นนายกอ่ะ ใครจะเป็นนายก ใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นสส ใครจะเป็นนายกอบตใครเป็นผู้ใหญ่บ้าน ระดับผู้นำอะไรที่ปกครองประเทศอ่ะ คนก็ต้องทำหน้าที่ของคุณอยู่ดี คนต้องทำมาหากินต้องดิ้นรนทำหน้าที่ตัวเอง เออ คุณใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณไปแล้ว ใครได้เป็นนายกคุณก็ทำมาหากิน เลี้ยงชีพและครอบครัวคุณอยู่ดี เออ จะไปว่าคนอื่นทำไม เอาตัวเองให้รอดเถอะสมัยเนี้ย ฮะแค่นี้แหละ คนก็มีสมองมีความคิดเหมือนกัน อยู่มาถึงป่านนี้แล้ว